หมอชิต2วันนี้ค่ะ โอ้ยพี่น้อง มันหนาฝนเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจอยู่ดอก พี่สมเชียงนั่งกับไผ ฝนตกนะ <laughs> ฝนตกแห้งหลาย โอ้ย เป็นตาได้เล่นบ่พี่น้องมาตกแห้งแท้ โอ้ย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  ฝนตกแห้ง <laughs>
ฝนตกมาดินและหญ้าก็ชุ่มฉ่ำ
เช้านี้
แต่หมอลำนี้อุกใจเป็นหนักหนา
ว่า
กลัวเหลือเกินกลัวแฟนเพลงจะไม่มา
กลัวเหลือเกินกลัวแฟนเพลงจะไม่มา
เออ
เขาจึงเรียกว่าคุณนี่นะฝนเที่ยว
<laughs> เส้นเสือเฮ็ดหยัง ย่านดราม่าปานนั้น
ดราม่า ช่วงนี้ดราม่ากันเรื่องไร
<laughs> ตั้งแต่มาอยู่ระเบียบนี่ดราม่า3เที่ยแล้ว
โอ้ยตกละสาม
ยัง
หน่อยโพด
เตี้ย
ยากให้เกียรติจิต
อัพให้เป็น10ตี
ลอย
เมื่อคืนกระเด้าว่าฉัน
เอาเจ้าของผลงานเพลงอันนั้นตัวนี้
แมนบอครับ
สาวลาตัวนี้
สาวแหล่ครับ
เอาสาวแหล่ตัวนี้ เต็มติ๊กตอกอยู่
ต๊อกต่อ
บ่มักหม่องไหนดอกมักหม่องพระป่าสามัคคี
เขาถามมาเป็นยังเพื่อน คืออันคือห้องมาคือร้องมาซื้อคักแท้ ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่ไหม
เอากับเพลงเล่าเนาะ
<laughs> ก็บอกว่าเพลงลาวครับคนลาวอีกร้องกันเลยว่า
เพลงเล่าก็ต้องร้องแบบนั้นตัวเนาะ อันฟังดนตรีเนี่ยฮู้เลยได้ว่าเป็นเพลงเล่า
มันบอกแต่ว่าดนตรีมันจับยากยากเด้บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นตอนใด
เออมันบ่มีโซโล่เนาะ
แม่นครับมันคือกันไปเบิดท่อนเลย ต้องเลย
มันคือกันเบิด
ตั้งใจดีๆสติลึกอันนึงนี่แม่นโอ้สาวแหล่
มื้อนี้50-50เนาะคาดว่าจะได้เล่นเนาะ
70-30ครับ
70 30ซะ
โอ้หลายแท้
ไม่ได้เลย70
<laughs> ได้มาพบคนงาม
คือสาวแหล่
ผู้ใดร้องก็ร้องบ่คือตัวลิ้นร้องดอก
โอ้ยมีคน
ตัวลิ้นเป็นเจ้าของภาษา
โอ้นะมีคนร้องมวนกว่าอยู่
ต้องให้เจ้าบ้านเพิ่นเด้เนาะ
ฮะ
ต้องให้เจ้าบ้านเพิ่นเด้เนาะเพลงนี้
เออเจ้าบ้านเพิ่นร้องผู้ใดร้องก็บ่ได้ยืดเลยเพลงนี้ ถ้าก็ร้องเพลงลาวคือกันเด้อตะกี้
นี่หยัง
ได้กับอายอายมักเฮ็ดท่ามาแต่
บ่
เฮ้ย
ตะกี้เนาะ
แม่น อัน ได้กับอาย ได้กับอายน้องสิเป็นพันยา
มาตีว่ามันท่ามาแล้วหรอก
เพลงลาวมีเพลงม่วนหลายๆเด้คันคนมาร้องน่ะ
ไอ้สีท่ามาสีท่ามาท่าแมว
เดี๋ยวติดบอก
นักร้องยังมาจังไรตัวตี
ยูทูบแดงแล้วจังหน่อย
แน่ มันเคยแดงแล้วอยากให้มันแดงอีกเถอะ สู่ชีวิตบ่ครับ
เวลาอาย
พามาซอง
หอดมือเจ้า
ขาดอะไรเนี่ย
เออ พามาซองพี่น้อง ไปใส่บ่ได้พี่น้องเพราะว่าอยู่ใกล้อันพระเอกอัพกับพระเอกตัวลิ้นหลายที่สุดตอนนี้ก็เลยยางมาเบิงเบิงก็น่าเป็นจังไดซะดอกว่า70-30พอนะ
โอ้ยจะเคยยังถามว่า
เออ
จะได้เล่นบ่ลูกครับ
อืม
เจ้าไหนทำลูกน้อง
เออแต่หัวหน้ายังถามลูกน้องสิได้เรียนบ่ลูกใช่ไหมอ้าวตอนนั้น
นี่อันยามมาถามวันที่แม่มาหาตอนนั้นนะครับ
เจ้าเป็นหัวหน้าตพอฉันเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
อ่ะพี่น้องสนสีให้ห้าเนาะพี่น้องเนาะไปพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะอยากเบิร์ดแล้วพี่น้อง
นี่โฮมบ่ล่ะแม่ฝนมันตก
อย่าอยู่น้ำซอกเอา แม่พี่น้องกุ้งทอด กุ้งทอดคุณพ่อรถซาเล้ง
ในกล่องก็ตัวใหญ่เลย
ลูกกล่องตัวใหญ่ๆพี่น้อง เขากินน้อยเขานิ้วก้อยอยู่
แม่อยู่นะ
แซ่บพี่น้อง กินอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> ฝนตกก็บ่ได้หยัง ชิวๆอ่ะพี่น้องมันเป็นหน้าฝนเนาะ ห้ามฟ้าห้ามฝนบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะแต่ว่า ส่งกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะใจจริงก็อยากเฮ็ดงานนี่แหละพี่น้อง เอาเฮ็ดงานได้เฮ็ดงานก็ได้เงินพี่น้องค่ะแต่ว่า เมื่อแล้วมันเศร้า <laughs> อ่ะคลิปนี้ไว้สร้างอีกสักก่อนพี่น้องมารายงานสถานการณ์ในเบื้องมือซื้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ